สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเล่น Zombie uprising กันนะครับ แล้วเราก็จะมาช่วยเพื่อนกันเล่นกันนะครับ เสียงผมอาจจะน่าจะเด็กนะครับ เพราะว่าผมเป็นเด็กอยู่ตอนนี้เนี่ย เย้ เราไปเสือกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็รอไปนะครับ รอรอจนกว่าซอมบี้จะมานะครับ เห็นตรงตรงหลอดตรงนี้ไหมครับ รอบที่ยี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็ซอมบี้มาแล้ว ผมผม
คำนี้ไม่ควรชมกันนะครับ
อยากไปเสือกต่อ คิดว่าผมคงออกไปเก็บอันนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันมีกำแพงกั้นอยู่ มันก็บั๊กนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเล่นในโทรศัพท์
เพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอเค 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 ซอมบี้ตัวนี้มันอึด
เดี๋ยวพี่ไปเองไม่ต้องเป็นไรหรอก
โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการตรงนี้ ผมเกลียดไอ้ตัวไม่เงยหัว เพราะมันยิงไม่โดนหัว ทำไมมัน easy อย่างนี้
เอ้ยอย่าอย่าโจมตีฉัน
เปลี่ยนกระสุนแป๊บนึงทำไมทุกคนไม่เอาไม้มากั้น
สวัสดีค่ะ
เออฆ่าซอมบี้ก่อนดี ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำมันต้องเรียนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เพิ่มเพลงไปดีกว่านะ เพลงน่าจะสนุกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย